สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกๆคนนะคะ ไปทำเมนูขนมไทยๆทานกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูขนมชั้นอัญชันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าสำหรับเมนูนี้นะคะ เรามีวิธีการทำกันอย่างไรและใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะสำหรับการทำขนมชั้นนะคะ ดอกอัญชันนะคะ ใช้ประมาณ สามสิบ ดอกค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำนะคะ ตั้งไฟค่ะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็นำมากรองก็จะได้น้ำอัญชันแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาทำในส่วนของน้ำกะทินะคะ ละลายน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเคี่ยวเสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็พักไว้ให้อุ่นค่ะ แล้วค่อยนำไปผสมกับแป้งนะคะ เพื่อจะทำขนมชั้นอัญชันไงค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำกะทิกับน้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็พักไว้อุ่นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาผสมแป้งค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือป่นนะคะ จากนั้นก็ตีผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมแป้งเข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำน้ำกะทิกับน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้นะคะ นำมาละลายกับแป้งค่ะ ค่อยๆเทใส่ไปทีละน้อยนะคะ แบ่งใส่สัก สองสาม รอบก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนแป้งไปเรื่อยๆนะคะ จนทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อแป้งของเราได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมากรองค่ะ ด้วยกระชอนตาถี่นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งของเรามีความเนียนละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อกรองแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตักแบ่งแป้งนะคะ ออกเป็นสองส่วนค่ะ เท่าๆกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นสีขาวค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นสีม่วงอัญชันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนสีขาวก่อนนะคะ อันนี้คือแป้งในส่วนสีขาวนะคะ เราก็จะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นมะลิค่ะ ครึ่งฝานะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อจะให้ละลายแป้งไม่ให้ตัวแป้งของเราข้นจนเกินไปนะคะ เพราะในส่วนสีขาวนะคะ เราไม่ได้ มีในส่วนของน้ำอัญชันนะคะ ขนาดความเหลวของแป้งจะได้เท่าๆกับ ตัวแป้งอัญชันค่ะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปผสมนะคะ สีขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำอัญชันนะคะ ในตัวน้ำอัญชันนะคะ เราก็จะใช้มะนาวสดค่ะหนึ่งซีกนะคะ บีบลงไปในน้ำอัญชันค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำอัญชันของเราเปลี่ยนสีนะคะ จากสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เมื่อเราใส่น้ำมะนาวสดลงไปแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสีม่วงใสๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำน้ำอัญชันที่ได้นะคะ ไปผสมกับแป้งที่เราตักแบ่งไว้ค่ะ ก็นำน้ำอัญชันใส่ลงไปนะคะ ก็จะได้สีม่วงแบบนี้นะคะ คนผสมสีให้เข้ากันกับตัวแป้งให้ดีค่ะ เอาน้ำตั้งไฟนะคะ พอน้ำเดือดจัดก็นำถาดนะคะ ลงไปนึ่งห้านาทีค่ะ ทาน้ำมันให้ทั่วกับถาดนะคะ เพื่อขนมของเราจะได้ไม่ติดค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็ทำการนึ่งขนมนะคะ ชั้นแรกนะคะ แม่อุ๊จะใส่ด้วยสีม่วงค่ะ แล้วก็นึ่งไฟแรงห้านาทีนะคะ อันนี้ชั้นแรกก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะหยอดในชั้นที่สองก็คือสีขาวค่ะ ทำการหยอดชั้นที่สองนะคะ ด้วยสีขาวค่ะ ตักใส่ตัวขนมให้เท่าๆกันในแต่ละชั้นนะคะ เพื่อเราจะได้ชั้นขนมที่เท่ากันเวลาที่ขนมสุกนะคะ เราก็จะทำการตักหยอดขนมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งของเราหมดนะคะ แต่ละชั้นนะคะ ตักหยอดขนมให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการนึ่งเพิ่มไปชั้นละหนึ่งนาทีค่ะ จนขนมของเราหมดนะคะ ชั้นสุดท้ายนะคะ เราจะใช้เวลาในการนึ่งนานหน่อยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนขนมของเราสุกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็นึ่ง สุกแล้วนะคะ แป้งของเราก็หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของขนมชั้นอัญชันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้เย็นนะคะ แล้วก็แกะมาดูกันค่ะว่าขนมชั้นของเราแยกชั้นได้ไหมนะคะ ตอนนี้ขนมชั้นของเราที่พักไว้ก็เย็นตัวดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะคะ ขนมชั้นของเรานะคะ เมื่อแกะออกมาตัดแล้วก็จะได้ชั้นออกมาแบบนี้นะคะ แกะออกก็จะลอกชั้นได้แบบนี้ค่ะ ขนมชั้นก็ต้องลอกชั้นได้นะคะ ถึงจะเป็นขนมชั้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมชั้นอัญชันนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ ยังไงแม่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่อุ๊ชาแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ